สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำสังขยาใบเตยและสังขยาชาไทยยัดไส้ขนมปังปิ้งนะคะ สามารถทำขายเป็นอาชีพได้เลยค่ะ วิธีการทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวทำสังขยาชาไทยก่อน เริ่มจากการชงชาค่ะ ต้มน้ำ สองร้อยมิลลิลิตรให้เดือดแล้วก็ปิดแก๊สใส่ผงชาไทยลงไป สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนค่ะ ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณ สาม นาทีนะคะ ให้สีของชาเนี่ยออกมาแล้วก็มาเทใส่ผ้าขาวบางค่ะ บีบเอาน้ำชาออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็เอากากชาเนี่ยไปทิ้งได้เลย พอได้น้ำชาแล้วก็ให้เราเตรียมไข่แดงของไข่ไก่มาสี่ฟองค่ะ ตีให้แตกดีเลยนะคะ แล้วก็ใส่นมข้นหวานค่ะตาทีพอตลงไปหนึ่งกระป๋องเลยนะคะ กระป๋องนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่สามร้อยแปดสิบกรัมค่ะ เทใส่ลงไปให้หมดเลยแล้วก็ต่อด้วยนมข้นจืดทีพอตค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เทใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำชาไทยที่เราทำไว้ เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนทุกอย่างค่ะ คนให้เข้ากันดีเลยนะคะ แล้วจึงใส่แป้งข้าวโพด สี่สิบ กรัมลงไปค่ะ โดยทยอยใส่และคนไปด้วยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งข้าวโพดเนี่ยจะละลายดีไม่เหลือเป็นเม็ดแป้งเลย นี่นะคะ ละลายดีแล้ว วิก็จะนำไปกวนบนไอน้ำค่ะ ตั้งน้ำไว้รอแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เราก็ยกขึ้นตั้งแล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่าหยุดมือ ตลอดการกวนเนี่ยให้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ผ่านไปแป๊บเดียวเขาก็เริ่มข้นและมีฟองขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ให้เรากวนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าฟองจะหมดลง และมีเนื้อที่สุกใสเงาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มีความเงา แล้วก็มีความข้นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เยิ้มๆประมาณนี้ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ยกลงค่ะ เอามากวนต่อด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ กวนไปอีกสักประมาณ สามสี่ นาทีค่ะ ให้เขาคลายความร้อน และเราก็จะได้เนื้อสังขยาชาไทยที่เนียนนุ่มอย่างนี้เลยนะคะ ความข้นประมาณนี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาพักไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วไปทำในส่วนของสังขยาใบเตยกันได้เลย วิธีการทำและอัตราส่วนเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แค่เปลี่ยนจากน้ำชาไทยให้เป็นน้ำใบเตยคั้นสดเนี่ยค่ะ และตอนนี้ก็คือตอนใส่แป้งข้าวโพดนะคะ คนให้แป้งข้าวโพดละลาย แล้วก็เอาไปกวนบนไอน้ำ กวนบนไอน้ำเสร็จก็เอามากวนบนโต๊ะต่อค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะ ทั้งหอมทั้งอร่อยนะคะ ทั้งสองสังขยาเลยค่ะ อ่า ต่อไปเราจะไปปิ้งขนมปัง ใช้เป็นขนมปังแพรค่ะ ดึงออกมาเป็นก้อนๆ แล้วก็ปิ้งกลับไปกลับมาบนไฟอ่อนๆนะคะ อย่าให้ไหม้นะ อันนี้ก็เตรียมสังขยาใส่ถุงบีบไว้ค่ะ พอขนมปังของเราเนี่ยกรอบได้ที่แล้ว เราก็เอาขึ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปบีบสังขยาใส่นะคะ นี่ค่ะ หงายด้านข้างๆขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้มีดกรีดลงไปให้เป็นรูทำทุกอันเลยนะคะ อย่าให้ทะลุนะ ให้เป็นรูแต่อย่าให้ทะลุลงไป อ่า นี่ค่ะ วิธีการบีบ เห็นไหมคะ ใช้ที่คีบถ่างเข้าไป แล้วก็บีบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สังขยาใบเตยน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ชาไทยนะคะสำหรับใครที่จะทำขายแนะนำซองกระดาษขนาดนี้ค่ะ หกคูณสิบคูณสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เป็นขนาดเล็กค่ะ ใส่ลงไปก็จะพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คีบใส่ลงไป อ่า เราต้องใส่แยกใครแยกมันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นสังขยามันจะเยิ้มติดกันนะคะ ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ รับรองว่าสังขยาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ทำกินได้ ทำขายดีค่ะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ